สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ และให้กำลังแรงใจกันมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ G P Channel นะครับอยู่กับหลานหลานไส้หน่อยครับวันนี้ครับอ่านะครับ สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
เป็นอะไรครับ
ชื่อน้อง Google
เป็นน้องกูเกิล
อ่านะครับ วันนี้น้อง Google นะครับ จะมาใช้ โฟร์ทรี ในการฉีดพ่นนะครับ อ่ามันสำปะหลังเนาะนะครับ ที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนานะครับ วันนี้ครับเป็นมั่นไหหน้านะครับ พี่น้องครับเป็นมั่นไหหน้าที่เฮาปลูกไว้แล้วนะครับ วันนี้เราจะใช้นะครับ โฟร์ทรี ในการฉีดพ่นแม่นบ่ครับอ่านะครับใช้ โฟร์ทรี ในการฉีดพ่นมันสำปะหลังครับนี่ครับมันไหหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้เราจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี นะครับในการดูแลนะครับ ต้นมันสำปะหลังของเรานะครับ ในช่วงของนะครับที่มันกำลังเจริญเติบโตในช่วงของยุคนี้นะครับ ก็คือใช้ โฟร์ทรี นะครับในการฉีดพ่นนะครับมันสำปะหลังนะครับ เมื่อมันสำปะหลังนะครับของเราในการแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ โฟร์ทรี ในการฉีดพ่นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เราปลูกได้มาสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับอ่าได้มาสักระยะหนึ่งเราก็ใช้ โฟร์ทรี ในการฉีดพ่นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ฉีดติดต่อกันจนกว่าที่เราจะอ่าขุดเสร็จนะครับถือว่าเราจะดูแลจนกว่าจะได้ขุดนั่นเองนะครับ เพราะว่านะครับมันสำปะหลังนะครับตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยนะครับ มันต้องเร่งการเจริญเติบโตของต้นมันนะครับ ให้เจริญเติบโตได้ดีได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ให้มีประสิทธิภาพของหัวมันสำปะหลังนั้นได้ดีนะครับอ่านะครับแบบนี้เราก็มีเคล็ดลับนะครับในการอ่าฉีดพ่นนะครับ มันสำปะหลังนะครับอ่าวันนี้นะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับอ่าหนึ่งซองนะนี่ครับหนึ่งซองเพียงหกร้อยบาทนะครับสามซองเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งกล่องสิบซองเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับอ่าศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองเจ็ดเก้า
ศูนย์สองเจ็ดเก้า
น้อง Google ครับ
น้องเกิดขึ้นครับ
อ่านะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่สนจิตสนใจครับอยากจะได้ โฟร์ทรี นะครับไปใส่นะครับพี่น้องครับอ่านี่ครับอยากจะได้ โฟร์ทรี ไปใช้นะครับ เหมาะสำหรับต้นมันสำปะหลังมากๆเลยนะครับ ในช่วงนี้หรือว่าใครที่ใช้แล้วนะครับ รู้สึกว่าดีนะครับกับต้นมันสำปะหลังก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับโทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะส่งของให้พี่น้องทุกวันนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์สองห้า
สี่สองห้า
ศูนย์สองเจ็ดเก้า
ศูนย์สองเจ็ดเก้า
G P Channel
ทวีชแนล
G P Channel
ซีพีชแนล
G P Channel
พีพีชแนล
อ่านะครับผมโอ้ยนะครับหลานหน่อยครับอ่ะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้จะเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ายกมือขึ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ